เดี๋ยวหยุด แล้วเต่าทะเลล่ะ
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็ในปัจจุบันน่ะมีขยะพลาสติกอ่ะไหลลงสู่ทะเลทั่วโลกอ่ะปีละ แปด ล้านตันเชียวนะ โดยมาจากพฤติกรรมของมนุษย์ทำให้ขยะพลาสติกในทะเลอ่ะเช่นถุงหลอดแก้วพลาสติก เมื่อเราทิ้งขยะเหล่านี้อ่ะไม่ถูกที่ขยะเหล่านี้จะสร้างปัญหาต่อสัตว์น้ำนานาชนิดเชียวนะ
หนึ่งแล้วมันจะแก้ปัญหายังไงอ่ะ
แบบนี้
เรามีทางแก้ปัญหาให้คุณค่ะ
นี่เลย นวัตกรรมหลอดเจลลี่
ทำมาจากวัสดุธรรมชาติอย่างเจลาตินย่อยสลายได้ง่ายแถมกินได้ด้วยนะ
และนอกจากนี้บรรจุภัณฑ์ยังทำมาจากเส้นใยเซลลูโลสซึ่งย่อยสลายได้ตามธรรมชาติค่ะ
หลอดพลาสติกเนี่ยส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเล เช่น ส่งผลกระทบต่อเต่าตนุ เพราะมันจะคิดว่าหลอดเนี้ยเป็นอาหารของมัน และจะทำให้มันเนี่ยกินเข้าไป แล้วทำให้มันป่วย แล้วก็ตายที่สุด
Zero Waste เป็นแนวทางในการลดการเกิดขยะตั้งแต่ต้นทาง ทำให้ปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัดให้ลดเหลือน้อยที่สุดจนเป็นศูนย์ ซึ่งในนวัตกรรมหลอดเยลลี่ของเราจะเป็นแบบกินแล้วหมดไป หมายความว่าจำนวนขยะที่เหลือคือเท่ากับศูนย์ค่ะ
และหลอดเยลลี่ของเรายังอยู่ในกลุ่มวัสดุ biological material หลอดเยลลี่ทำมาจากสารที่มาจากธรรมชาติ แทบจะไม่ปนเปื้อนกับสารเคมีทำให้ย่อยสลายสู่สิ่งแวดล้อมได้ดีขึ้น การใช้หลอดเยลลี่ถือว่าเป็นทางหนึ่งในการช่วยจัดการของเหลือที่จะไม่เกิดขึ้นในระบบชีวภาพ และเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคสามารถทำได้ง่าย ๆ ค่ะ
รู้ไหมว่านวัตกรรมหลอดเยลลี่นี้บรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี ข้อไหนบ้าง ข้อ เก้า ส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร สะอาดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ข้อ สิบสอง รูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ลดการปล่อยสารเคมีและของเสียเป็นพิษออกสู่ธรรมชาติ ข้อ สิบสี่ อนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทะเลอย่างยั่งยืน ครอบคลุมประเด็นด้านมลพิษ ป้องกันและลดมลพิษทางทะเลที่เกิดจากกิจกรรมบนแผ่นดิน
สามารถสั่งซื้อหลอดเยลลี่ของพวกเราได้ที่ Facebook ไอ จี Shopee Lazada และช่องทางออนไลน์อื่น ๆ มาช่วย save เต่าตนุและสัตว์ทะเลของพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย